สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เรียนเกี่ยวกับ อี พี ที่สี่ ข้อมูลที่มีการแทรกรหัสรูปแบบข้อมูล ตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูลนะครับ เพื่อให้มันแสดงผลที่อีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ไปเริ่มเลยครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ พิมพ์ หรือไม่ก็ อ่าอันนี้เปิดมาใหม่แล้วนะ อ่า new เปิดมาใหม่ครับ พิมพ์ข้อความครับ my name นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัวเล็ก คำที่สองก็ควรจะเป็นตัวใหญ่ สมชัยปิดด้วยเครื่องหมาย double quote นะครับ ทีนี้เราจะปริ้นนี้ก็ได้ครับ พิมพ์อย่างนี้ก็ก็ได้ เนี่ย พิมพ์อย่างนี้ก็ได้ครับ ปริ้นอะไร ถ้ามีชื่อนำหน้า เช่น ฉันชื่อ อย่างเงี้ย ฉันชื่อ ตามด้วยเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายหารนั่นแหละ เครื่องหมายหารมี s อย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วก็ข้างนอกเครื่องหมายคำพูด ข้างนอกเครื่องหมายคำพูดก็จะเป็นเครื่องหมายหารตัวนี้ครับ แล้วภาษาเขียนเขาเรียกอะไรยังไม่ทราบเลยนะครับ ตอนนี้ลืมแล้วนะครับ เคยใช้นานแล้วลืมแล้ว เดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังนะครับ ตามด้วยตัวแปรครับ ตัวแปรไหน ตัวแปรนี้ตัวแปรเอ้ยไม่ใช่ ข้อความนี้ ถูกเซฟไปเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ เซฟเก็บไว้ในตัวแปร บางบางทีก็ใช้คำพูดที่มันไม่ถูกก็มีนะ บางครั้งอ่ะ ก็ให้พวกเราพยายามทำความเข้าใจเอาก็แล้วกันนะครับ จะคือที่พูดหลากหลายรูปแบบ เพราะว่าต้องการ ต้องการให้เห็นหรือต้องการให้เข้าใจบางคนคุยภาษา ภาษาการเขียนแบบนี้คุยได้แต่คนฟังไม่เข้าใจไม่เคยใช้นะครับบางทีต้องคุยให้มันหลากหลายคุยแบบภาษาธรรมดานะภาษาธรรมดาให้ได้นะครับ เช่นจะคุยว่าคำนี้ถูกยัดเข้าไปในตัวแปรนี้ ชื่อนี้ตัวแปรชื่อนี้ ต้องเฉพาะเจาะจงไหมจะต้องตั้งชื่อแบบนี้ไหมไม่จำเป็นครับตั้งชื่ออะไรก็ได้ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่ถ้าตั้งชื่ออะไรแล้วต้องต้องเหมือนกันนะ เวลาเอามาดึงมาใช้ใน print เนี่ยคำสั่ง print เนี่ยต้องต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ต้องเหมือนกันเป๊ะๆเลย คุณตั้งชื่อแบบไหนตรงนี้ คุณตั้งตัวแปรแบบไหน ตั้งชื่อตัวแปรแบบไหนก็ต้องเวลาเราจะดึงมาใช้ตรงนี้ต้องเหมือนกันด้วย นี่คือกฎนะครับกฎมีแค่นี้ กฎมีแค่นี้ นะครับ เนี่ยตรงนี้ต้องเหมือนกันครับ Copy มาเลยดีกว่า Copy มาวางเลย จะได้ง่าย นี่มีอยู่แค่นี้นะ อันนี้ถามว่าเป็นไทยได้ไหมเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองดู จะไม่จะยังไม่ตอบเลยหรอกนะครับ ต้องไปลองให้มันเห็นกับตาก่อน จึงจะรู้ นะครับ อ้าว save ก่อน save ครับ ที่สี่นะ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ print print ก่อนนะครับ print ข้อมูล ที่มีการ แทรก รหัส รูปแบบข้อมูลเข้าไปครับเอาสั้นๆพอแค่นี้นะครับ print เป็น py นะ จุด py นะครับนี่เห็นไหมครับ จุด py py มันจะโปรแกรมมันเป็นของของ Python อยู่แล้ว เวลาเราเซฟมันก็จะขึ้นเป็นของ Python โดยตรงนะครับ ง่าย ไม่ต้องไปหาครับ ไปใช้โปรแกรมอื่นที่มันไม่ใช่โปรแกรมที่เขียน Python โดยตรงก็ต้องไปเลือกให้มันถูกแค่นั้นเอง หรือจะจุด py เลยก็ได้นะครับ จุดตรงนี้จุด py ก็ได้อ่าเซฟ นะครับเซฟเสร็จแล้วเรา run ครับ run อ่าเห็นไหมครับ ฉันชื่อ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวนี้ครับ ชื่อตัวนี้เป็นไทยก็ได้ นะครับ เป็นไทยก็ได้ นี่อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ อ่า stop ลองใหม่ครับ นี่มันก็จะขึ้นมาครับ ฉันชื่อสมศรี ใส่จุดให้มันหน่อยดีไหม ใส่จุดตรงไหนอ่าลองดูตรงนี้ก็ได้ อ่าใส่จุดครับ จุดจุดโคลอนครับ อย่างเงี้ย ได้ไหม ไม่รู้อะลองก่อนครับ ลองดูก่อน อ่า มาแล้วครับ เห็นไหมครับ มันต้องกล้าเสี่ยง กล้าลอง กล้าทำครับ เนี่ย มันก็จะมาอย่างนี้ครับ อันนี้ไม่มีวรรคนะ ถ้าอยากได้วรรคเธอก็ ต้องมาวรรคตรงนี้ครับ วรรคแบบนี้ นะครับ วรรคแบบนี้ อ่า มันก็จะวรรคให้เห็นไหมครับ วรรคให้ อยากได้ คำแบบไหนก็ อ่า อ่า ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะมี มันจะไม่รองรับบางอย่างนะครับ บางอย่างนะ อ่า stop นี่เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นั้น อี พี นี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ